สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าบ่ายของเฮาจากแนวทางวันพุธ วันที่ 17จะเดือน 12 เดือนธันวาคม 2568จ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้า สรุปแนวทางของที่ 16 กันก่อนจะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าบ่ายของเฮาเนาะวันอังคารวันที่ 16 แนวทางจะฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นให้2กับ1วิ่งลูดจ้า ผลของรอบเช้า916ล่าง72สำหรับ16จับคู่เข่าตรงๆจ้ะแต่ว่าเห็นผิดโต สำหรับ16มาบนจ้าตรงๆเด่น1มา ล่าง72จับคู่พลาดไปเนาะ72โอ้โห26 25 28 29 23มา72เด่น2วิรุธ2เฮามาจะเสียดายเด่นวิรุธมาเด้งเด้งจะ2เด่น2ตัวมาครบเบิดเลยเนาะ1มาบน2มาล่าง สำหรับรอบบ่ายจ้าเด่น4กับ3ผลของรอบบ่าย5 4 1ล่าง4 7 4บน4ล่างปังจะสำหรับฮั่งเส็งมือนี่เนาะสำหรับ41คู่เด่น14รอบบ่ายได้41ตรงๆสำหรับ41รอบบ่ายตัวเน้นจะบนเด่น4ของเฮามาจ้ะล่าง47นี่ก็จับคู่พลาดไปอีกเนาะ45 48 41 46 42ล่างมา47เด่น4วิรุ4ของเฮามาเด้งเด้งจ้ะโอ้โห เกือบ4คู่เนาะเด่นนี่มาทั้งบนทั้งล่างเลยจับได้2คู่จ้ะ เสียดายเสียดาย โอเคปังเนาะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้ะ ตามต่อรุ่นต่อกับวันที่17จ้ะสำหรับฮั่งเส็งกับหุ้นจีนนี่ช่วงนี้หูซึกว่าสิปังเนาะแต่ว่านิเคอีนี่หูซึกว่าสิจับทางยากจ้ะช่วงนี้สลับจ้ะ สำหรับแนวทางของเฮาก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าและก็มีหลุดจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันจะสำหรับหุ้นนี่ บางเถื่อบางครั้งก็สลับกันมาสลับกันปังแล้วจ้ะ ถ้าหุ้นนี่คือปังบางเถื่อบางครั้งหุ้นฮั่งเส็งก็อยากพลาดเด้อยากจับทางยาก ถ้าฮั่งเส็งปังกับ หุ้นจีนปังนี่เคอีก็อยากจับทางยากในช่วงนี้ สำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้าฮั่งเส็งของเฮารอบเช้ามื้อนี้ให้เด่น5กับ4วิ่งรูดแต่แนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่มื้อนี้อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะจับคู่เด่น5รูด5มี5 9 5 1 5 2 5 4 5 7 49 41 42 46 47สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่น1กับ0วิ่งลูดแต่ละคู่เด่นเด้อพี่น้อง รอบบ่ายเด่น1เน้นอาจจับคู่1 5จ้ะ1 9 1 4 1 7 1 0เด่น0รอบบ่ายจับคู่0 5 0 4 0 4จับให้แค่รอบบ่ายเนาะ06 07 02ละกัน เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นของเฮาก่อนจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้โตเน้นรอบบ่ายเน้นไป04กับ05ละกันสำหรับเด่น1รอบบ่ายเน้นไป14กับ19 4 41 42 54 59มักตัวใดชอบตัวใดนำไปเปรียบเทียบได้เนาะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวและกะมีรู้จะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างเช้าบ่ายอีกละค่ะเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยใหม่ๆถ้าเกิดว่ายังบ่ทันได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามมาจากกดสั่นกระดิ่งไว้จะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า